สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานเฉลิมโลก ใกล้แยกประตูน้ำ ก็เป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบ คลิปนี้ผมจะโดยสารไปกับเรือในคลองแสนแสบ ช่วงประตูน้ำวัดศรีบุญเรือง ก็จะไปลงบริเวณแถวท่าเรือโรงเรียนไทยวิจิตร ตรงนั้นก็จะมีประตูระบายน้ำคลองตัน พาดูกรุงเทพมหานครนะครับ โดยสำนักการระบายน้ำได้ทำการปรับปรุงเขื่อนคลองแสนแสบ เชื่อมต่อขยายทางเดิน ขยายทางจักรยาน ตลอดริมคลองแสนแสบ โดยได้ปรับปรุงตั้งแต่บริเวณทางด่วนเฉลิมมหานคร จนถึงประตูระบายน้ำคลองตัน เขตห้วยขวางและเขตวัฒนา เป็นการสร้างเขื่อนขึ้นใหม่นะครับ 500 เมตร และงานปรับปรุงเขื่อนคอนกรีตสำเร็จอีก 3,200 เมตร ขณะนี้ผู้รับจ้างอยู่ระหว่างก่อสร้างทางเดินริมเขื่อน และปักแนวซีพลาย เพื่อป้องกันคลื่นจากเรือโดยสารมากระทบเครื่องจักร และงานที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง เนื่องจากอาจเป็นปัญหาอุปสรรคกับการเดินเรือโดยสารที่เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปถึง 2 ทุ่มครึ่งของทุกวัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องดำเนินการในช่วงกลางคืน เพื่อลดผลกระทบและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่พักอาศัยใกล้พื้นที่ก่อสร้าง ผู้รับจ้างก็จึงได้มีการลดเสียงระหว่างการทำงานก่อสร้าง และวิธีการทำงานก่อสร้าง รวมถึงปรับเวลาการทำงานก่อสร้างในแต่ละคืนให้สั้นลง โดยหยุดการทำงานภายในช่วง 23 นาฬิกาของทุกคืน เส้นทางเดินเรือในคลองแสนแสบจากป้อมมหาการถึงอุโมงค์พระราม 9 ส่วนใหญ่ก็มีการก่อสร้างเขื่อนแล้วเสร็จ แต่ยังมีบางช่วง เป็นเขื่อนเอกชนและมีสภาพชำรุดทรุดโทรม รวมถึงทางเดินริมคลองยังไม่ต่อเนื่องถึงกันตลอดเส้นทาง สำนักการระบายน้ำจึงเข้าดำเนินการปรับปรุงขยายเขื่อนคลองแสนแสบ จากบริเวณถนนพระราม 6 ถึงสะพานเฉลิมหล้า และโครงการก่อสร้างปรับปรุงเขื่อนคลองแสนแสบ จากบริเวณทางด่วนเฉลิมนคร ไปประตูระบายน้ำคลองตัน คาดว่า งานก่อสร้างครั้งนี้นะครับ จะแล้วเสร็จและเปิดใช้งานได้ปลายปี 2568 นี้ ตามเส้นทางนะครับ ผมก็เห็นสำนักการระบายน้ำนะ ได้ทำการก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสียนะ และในช่วงตั้งแต่ท่าเรือทองหล่อนะครับ จนไปถึงประตูระบายน้ำคลองตัน ผมดูแล้วทั้งสองฝั่งนี่เดินไม่ได้นะ เดินไม่ได้นะครับก็ ปิดเพื่อทำการก่อสร้าง มีการขยายเพิ่มเติม มีการรื้อทุบออกไปนะครับแล้วบางส่วนก็ มีการเชื่อมต่อให้ถึงกัน เพราะว่าคลองแสนแสบทางเดินเนี่ย ก็เป็นทางเดินที่ยาวนะครับทั้งสองฝั่งนะแต่ว่าบางช่วงเนี่ยไม่เชื่อมต่อกัน ทางสำนักการระบายน้ำเขาจึงได้ดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติม ต่อไปนะครับ ก็จะเดินได้ยาวเลยนะตั้งแต่ช่วงป้อมมหาการนะครับเรียกว่าไปจนถึงแถวบางกะปิเลยนะ ตอนนี้ผมมาถึงท่าโรงเรียนไทยวิจิตรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงเดินดูนะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินไปทางประตูระบายน้ำคลองตันนะครับ ตอนก่อสร้างใหม่ๆนะครับผมก็เดินได้อยู่นะแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ ผมก็ยืนได้แค่นี้นะคือเดินต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเขาปิดกั้นแล้ว ในช่วงโรงเรียนไทยวิจิตรเนี่ยเรียกว่าเดินไม่ได้เลยมีการก่อสร้างที่เรียกว่าหนักมากนะครับ การก่อสร้างมีเครื่องจักรนะครับ ทำงานทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวผมเดินอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ปิดอีกนะครับ เดินไม่ได้นะตอนนี้เขากำลังตอกเสาอยู่นะครับ ก่อสร้างเขื่อน จุดที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเขื่อนเก่านะ เดี๋ยวเขาจะสร้างใหม่นะครับจะใหญ่กว่าเดิม ทางเดินเก่านะครับแล้วก็ต่อไปเขาทุบไปแล้วก็จะขยายขึ้น ด้านนี้นะครับเรือก็จะวิ่งไปทางประตูน้ำ ผมดูแล้วนะครับเดินไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะตั้งแต่ช่วงท่าเรือทองหล่อนะจนถึงประตูระบายน้ำคลองตันนะครับ นอกนั้นก็อาจจะเดินได้ซ้ายบ้างขวาบ้างอะไรจะสลับกันไปนะครับแต่ว่าจุดตั้งแต่ช่วงท่าเรือทองหล่อไปถึงประตูระบายน้ำเนี่ย เดินไม่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ท่านใดที่จะมาเดินคลองแสนแสบตรงนี้ก็ ไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกแล้วนะ ก็ต้องหยุดพักนะครับ การเดินการวิ่งหรือว่ามาปั่นจักรยานในช่วงนี้ไปก่อน ก็รออีกสักนิดหนึ่งนะครับน่าจะช่วงประมาณปลายปี 2568 นะ น่าจะมีเปิดให้ใช้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า จะเสร็จสิ้นตามที่เขากำหนดการหรือเปล่านะเพราะว่างานก่อสร้างยังเห็นมีอยู่ค่อนข้างเยอะมาก เนี่ยนะครับดูนะฝั่งที่ผมยืนอยู่กับฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเดินไม่ได้นะครับเดินไม่ได้เลย ตรงข้ามก็รู้สึกว่าจะ เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับ มีทำทางเดินเสร็จแล้วแล้วก็กำลัง กั้นกันตกด้านข้าง จากจุดที่เขากั้นไม่ให้ผมเดินนะก็จะเห็นว่าเขา ทำทางเดินเนี่ยขยายออกนะครับให้กว้างขึ้นไปนะ ตรงนี้ก็เป็นป้ายแจ้งจากสำนักการระบายน้ำ มีการก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสียนะครับเพิ่มเติมริมคลองแสนแสบช่วงถนนวิทยุถึงคลองตันนะเพื่อนำน้ำนะครับเข้าโรงควบคุมคุณภาพ เรือที่วิ่งผ่านตรงนี้ต้องชะลอตัวนะครับบางครั้งก็ต้องหยุดให้เรือที่เขาทำงานเครื่องจักรเนี่ยทำงานก่อน ทำให้เรือโดยสารนะครับบางทีมาก็มาไม่ได้ไปก็ไปไม่ได้นะ ช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเร่งก่อสร้าง ตอนนี้ผมนั่งเรือนะครับย้อนกลับนะไปทางท่าเรือประตูน้ำก็จะเห็นว่า มีเครื่องจักรนะครับ ก่อสร้างตลอดแนวเขื่อนเลยนะ นี่นะครับกลมๆตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสียนะ นี่นะครับสองฝั่งที่ผม นั่งเรือมานะครับเดินไม่ได้เลยนะตอนนี้ ก็นำมาฝากกันนะครับ การปรับปรุงเขื่อนขยายทางเดิน ขยายทางจักรยานนะครับริมคลองแสนแสบตลอดเส้นทางเลยตั้งแต่ช่วงทางด่วนเฉลิมนครนะครับไปจนถึงประตูระบายน้ำคลองตัน ยังไงแล้วอดใจรออีกนิดนึงนะครับ กำหนดการน่าจะเสร็จพอเดินได้ก็ช่วงปลายปี 2568 นี้ หากมีความคืบหน้านะครับจะนำมาฝากอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ